บ อาจจะมืดตึ๊ดไปซะหน่อย ตอนนี้ก็ตีห้ากว่านะครับ แต่ว่าฟ้า ยังมืดดูฟ้าทางฝั่งนู้นนะฮะ เป็นฟ้าแดง อย่างนั้นวันนี้ไม่เห็นหน้ากันก็ให้เห็นวิวแล้วกันนะ วันนี้อยากจะมาแชร์ขอตั้งชื่อเรื่องว่า วันสิ้นปี ที่ต้องมีทบทวนขอบคุณ นะครับ เห็นด้วยหน้ากันหรือยัง ไม่เห็นเนาะ ไม่เป็นไรก็ดูวิวกันไปแล้วกันนะครับ โอเค คราวนี้มาถอด ความหมายของสิ่งที่อยากจะแบ่งปันหรือแชร์นะครับ ก็คือวันสิ้นปีแน่นอน ในหนึ่งปีมันก็จะมีวันเดียว พอถึงพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันปีใหม่นะครับ วันสิ้นปีก็จะมีความสำคัญกับคนหลายคน อาจจะเป็นโบนัสออก อาจจะมีโอกาสกลับไปเยี่ยมบ้าน ที่เราต้องมาทำงานไกลหรือว่ามาเรียนไกล หรือเป็นวันที่ เที่ยวท่องเที่ยวหรืออะไรต่างๆนะครับ มันก็เป็นความหมายของวันสิ้นปีส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งที่จะมาขยายก็คืออยากจะให้คิดทบทวน และที่สำคัญคือขอบคุณ นะฮะ ยังไงก็คือเขาบอกว่าถ้าคนอยากมีความสุขเนี่ยก็ให้ขอบคุณ ถ้าคนอยากมีความทุกข์ก็ให้เปรียบเทียบกับคนอื่นประมาณนั้น ฉะนั้นแล้วไอ้บทบาทคำว่าขอบคุณเนี่ยค่อนข้างสำคัญมาก แล้วก็อยากจะให้มาทำในวันสิ้นปี แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือมีหลายคนที่มีเป้าหมายในวันสิ้นปีว่าจะทำนู่นทำนี่ นะฮะ ขอให้ดูฟ้าอีกที ฟ้าตรงนี้เริ่มชัดเจนขึ้นละ สวยมากๆ นี่คือความสวยงาม แล้วก็อยากจะขอบคุณ วันสิ้นปีที่ได้เห็นฟ้าสวยๆแบบนี้ด้วยนะครับ กลับมาตรง บทความของเราหรือเรื่องที่เราจะแชร์ก็คือ มีตั้งปฏิฐานว่าจะทำนู่นทำนี่ นะฮะ ขออวยพรไว้นิดนึงแล้วก็แล้วกันก็ขอให้สำเร็จ คราวนี้มาเรื่อง แรงบันดาลใจในการพูดเรื่องวันสิ้นปีแน่นอนก็อย่างที่เคยพูดไว้เสมอว่าจะชอบพูดในสิ่งที่มันใกล้ตัว และแน่นอนวันนี้ก็คือวันสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิ่งแรกเลย นะฮะที่อยากจะให้พูดถึงก็คือการขอบคุณ ทบทวนขอบคุณนะฮะ แล้วแรงบันดาลใจอย่างที่บอกก็คือตัวเองนะครับ สิ่งแรกที่จะทำขอบคุณตัวเองนะฮะ ขอบคุณที่รอดมาได้ ถึงตรงนี้ คำว่ารอดเนี่ยมันมีความหมายเยอะมาก รอดชีวิตก็ได้ เพราะว่าดู ข่าวคราวหลายคนที่ต้องประสบอุบัติเหตุ หรือเกิดเหตุอะไรที่มันไม่คาดคิดนะครับ ขอบคุณที่ เหมือนกับมีความรู้สึกโตขึ้นอีกปี แม้จะโตอยู่แล้ว แล้วใกล้จะแก่นะครับ แต่ก็มีความรู้สึกความคิด ความอ่าน สติ ความอดทนหรืออะไร ดีขึ้น ขอบคุณร่างกายสุขภาพที่ยังแข็งแรง เพราะความมีระเบียบวินัยในการออกกำลังกายนะครับ ขอบคุณ หลายๆอย่างนะฮะถ้าจะนับก็เยอะ และนั่นก็คือสิ่งที่ดีมากที่นึกออกในชีวิต นะฮะ อันนี้คือเรื่องของตัวเองใกล้ตัวนะครับ คราวนี้เรามาขยายไปสู่แรงบันดาลใจอื่นๆนะครับ ที่ห่างไป ไม่ใช่ตัวเราเองมันก็คือห่างออกไปนะครับ เราต้องทำความเข้าใจว่าเราอยู่กับตัวเองเยอะที่สุดตั้งแต่เกิดไม่มีใครอยู่ด้วย ดำเนินชีวิตวัยเรียนวัยทำงานวัยแต่งงาน วัยชรามาเนี่ยคิดดีๆเราอยู่กับตัวเองเยอะที่สุด ฉะนั้นแล้วขอออกนอกเรื่องนิดนึง ฉะนั้นถ้าเราจะไปคิด ว่าอยากจะให้คนอื่นเป็นนู่นเป็นนี่ เราพยายามฝึกฝนตัวเองให้เป็นดีกว่า เพราะเราไม่มีทางจะเปลี่ยนใครได้ ถ้าเปลี่ยนไม่ได้เราก็ไม่สบายใจนะครับ ฉะนั้นกลับมาตรง เราขอบคุณตัวเองแล้ว เราก็เริ่มขยายไปสู่ขอบคุณคนใกล้ชิด ครอบครัวภรรยาสามีลูกเต้าที่อยู่กับเราทุกวัน ขอบคุณเขาที่แม้เขาจะบ่น ที่แม้เราจะทำให้เราโกรธ ที่แม้มันจะไม่ได้ดั่งใจอย่างลูกหรืออะไร ก็ขอบคุณที่เขายังอยู่ กับเรา ถ้าถึงวันที่เขาไม่ได้อยู่กับเรา เราคงไม่มีโอกาสโกรธ เราคงไม่มีโอกาสบ่น หรืออะไรทั้งสิ้น ฉะนั้นวันนี้ที่เขายังมีโอกาสอยู่กับเรา ก็ขอให้ขอบคุณเขา ไว้นะครับ แล้วก็ขอบคุณไปสู่ญาติพี่น้องที่ไม่ได้อยู่กับเรา แต่ก็ยังมีห่วงใย ยังมีถามสารทุกข์สุขดิบ หรือไม่นานๆไปเจอกัน ก็ยังต่อกันติด ขอบคุณเพื่อนที่ยังอันมีเหลือที่น้อยมากๆนะครับ คนรู้จักมีเยอะมาก น่าจะเป็นหมื่นๆคนนะครับ ในโซเชียลอย่างที่เราใช้คำว่าเพื่อน เอ่อผมก็เรียกว่าเพื่อนได้ แต่ว่าผมอาจจะวงเล็บคนรู้จักไปอีกสักหน่อย คำว่าเพื่อนมันเป็นสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้พูดคุยกันเป็นเดือน ไม่ได้เจอกันเป็นปี แต่เมื่อเจอกันมันมีความรู้สึกว่าใช่ เรารู้เรื่องราวเก่าๆ กัน เรารู้ความผิดพลาด เราให้อภัยกัน เราขอบคุณกัน นะ เราขอบคุณไปยังสังคม ขอบคุณไปยังรัฐบาลด้วยก็ดี รัฐบาลใหม่ที่เข้ามา แล้วเอาเฉพาะคนที่มีความตั้งใจ แน่วแน่ในการแก้ไขปัญหานะครับ เราก็สามารถขอบสามารถจะขอบคุณทุกคนได้บนโลกนี้ เพราะเชื่อมั่นว่าไอ้การทบทวนขอบคุณ ทุกสิ่งรอบตัวมันย่อมดีกว่าการเปรียบเทียบที่ทำให้เราทุกข์แน่นอนนะครับ สุดท้ายนะครับ ก็มาขอบคุณบรรยากาศ ขอบคุณลมหายใจ ขอบคุณทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเราด้วยกัน แล้วก็มีความสุขกับวันปีใหม่ นะครับ แม้มันจะมีทุกข์ผสมบ้าง ก็ทำความเข้าใจกับมัน ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แล้วเราก็จะข้ามวันปีใหม่ที่ดี และไม่ดี และเข้าใจมันไปด้วยกันครับ